โรงเรียนเนี่ย โรงเรียนเนี่ย
สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ G-Folk Sport on Tour นะฮะ ตอนนี้ ผม ก็ได้ทำกิจกรรม กินเลี้ยงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่หมู่แม่ๆเล็กๆน้อยๆนะแล้วก็วันนี้หัวหน้าวราริศก็ได้ปาครอบครัวมาร่วมกิจกรรมกันตัวนะฮะ แล้วก็สังสรรค์หมู่เพื่อนฝูงนะฮะสวัสดีครับหัวหน้าครับ
ครับผมสวัสดีครับ
วันนี้เรามีกิจกรรมอย่างครับผม
ครับฮะก็เป็น กิจกรรม เขาว่าต้อนรับปีใหม่นะครับเนาะทำจิตใจให้ร่าเริงเบิกบานทำให้มันมีความสนุกสนาน
ครับ
เพื่อต้อนรับปีใหม่นะครับ
ครับ นี่
ก็มี
วันนี้เรามีเมนูอย่างพ่อครับนี่ยะกินครับ
กับข้าวกับป๋ามานะครับ
ครับ
แม่ๆก็มีป๋าปิ้ง
นี่ครับ
ปลาดุกปิ้ง
นี่
ปิ้งหุย่างหุเผาหุหัวเลย <laughs> นะครับแล้วก็
<laughs>
มีเมนูมีเพื่อนๆนะครับมีเพื่อนๆที่เคยเรียนด้วยกัน
ครับ ครับ
ครับก็มาหามาแวะมาแอวหา
อ๋อ นี่เป็นรุ่นเดียวกันหมดเลยครับ
ครับรุ่นเดียวกันหมดครับ
อ๋อ เดี๋ยวต้องไปสอบถามกันแล้วมาเป็นไผมาจากไหนกันพ้องนะครับเนาะ
ครับ
ได้ยินแว่วๆว่าหลายคนก็เป็นคนแม่ใจนะครับเนาะ
ส่วนใหญ่เป็นคนพะเยา
ครับ คนพะเยาของเขานี่นะครับ โอเคครับผม
แล้วก็มีก๋วยเตี๋ยวนะครับก๋วยเตี๋ยวเป็น ก๋วยเตี๋ยวสูตรสมุนไพรโบราณ
ครับ
ครับซึ่งถ้ากล้องสามารถจะส่งกลิ่นไปได้เนี่ยท่านจะได้
<laughs>
ความหอมของสมุนไพร
ครับ
นะครับเดี๋ยวครูใช้ลองไปเดี๋ยวผมเหลาไม้ก่อนเหลือแฮมสองตัว
ครับผม โอเคครับผม
เหลือแฮมสองตัวนี่ไม่ได้กินปลาปิ้ง
ขอบคุณครับหัวหน้าครับ และนี่คือผลงานของหัวหน้าในการเราไม่
ครับ
แล้วก็การมักป่านี่ต้องนี่ครับ ล้ำต้องตดคนนี้ละสวัสดีครับอะไรครับ วันนี้ เนี่ยอย่างพองครับนี่
นี่มีทำปลาดุกค่ะ
ครับ
จะย่างค่ะ
มีสูตรก็นี่มีสูตรก็
สูตรก็มีชูรส เกลือ แล้วก็ ตะไคร้
ตะไคร้
หอมเทียม
หอมเทียม
แล้วก็ อะไรอีกอะ
ฮะแค่นั้น
แค่นั้นนะ
<laughs> โอเค นี่ครับเดี๋ยวเขาจะได้กินปลาดุกย่างหรือเผาหรือปิ้งบะหัวอย่างที่หัวหน้าบอกนะฮะ เดี๋ยวเขา จะมาชิมกันนะฮะ
เขาสบายๆวันนี้
ครับผม มา
บรรยากาศแห่งการพักผ่อน
เน้นกิจกรรมทำร่วมกันนะครับนะ
ใช่ครับ ตะปุ่นมีอย่างโหตะปุ่นมีไข่ต้มมี
เดี๋ยวสวัสดีครับแนะนำตัวหน่อยนะครับผมอันนี้เป็นเปลี่ยนหัวหน้าแล้วครับ
ใช่ครับ
ครับสวัสดีครับจาก คนพะเยาแม่ใจเนี่ยนะครับ
ครับบ้านไหนครับนี่
แม่ซุกครับ
บ้านแม่ซุกโอ้แล้วปัจจุบันนี่
ครับ ครับทำงานอยู่ที่สำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดแม่ฮ่องสอนครับ
โอ้อยู่แม่ฮ่องสอนอันนี้ไหมปิ๊กไม่เอาบ้านนะครับ
ครับแม่แอวบ้านครับ
ก็เลยลวดมาแอวหาหัวหน้าเพศด้วยครับเนาะ ชื่ออย่างครับนี่
ครับชื่อเมืองทองแก่นจันทร์ครับ
อ๋อชื่อเล่นแล้วครับ
แจ็คครับผม
อ๋อไอ้แจ็คนะครับผมอ๋อยินดีต้อนรับครับผมนะ นี่ครับ มามุมนี้นะครับไผเป็นไผพ่องหมูนะครับ สวัสดีครับ แนะนำตัวสักหน่อยแล้วครับ เอาได้บันทึกผมอยากจะบันทึก เป็น memory ของเขาว่า เขตทำลายสัตว์ป่าหนองเล็งทรายหรือเรียกคำยังดอนแม่ไม้นะเป็นลานกางเต็นท์เขาได้มีคนมาเยือนเป็นรุ่นบุกเบิกครับผมแน่เป็นไผพ้องครับแนะนำตัวได้ครับผม
ครับผม สวัสดีครับ
ครับชื่อ
ชื่อสมหมายเสมอคำครับ
ปีสมหมายนะครับเนาะ
ครับผม
เป็นคนบ้านเฮาเนี่ยก็
คนสระบุรีครับ
คนสระบุรีนะครับเนาะ
ครับ
นี่แล้วเป็นเคยอยู่พะเยาไม่ใจ
ครับผม ครับ
<laughs> นี่ครับ
อ่ะอีแม่
แล้วแต่คืน
แม่เพชรอยู่
ฝั่งนี้นะครับเป็นรสชาติเป็นได้พอตำส้มครับ
ส้มเป็นไหนบ้าง
เผ็ดครับ
สุดยอด
สุดยอด
เผ็ดเผ็ด อร่อย
<laughs> นี่สุดยอดเลยครับตำส้มรสชาติ
อร่อยอยู่แต่มันเผ็ดไปหน่อย
เผ็ดไปน้อยนะครับ
พริกถูกช่วงนี้พริกถูก กาแฟก็มีกาแฟก็มี
ครับ
หลังต้มอยู่
นี่กาแฟกับมีนะครับ
กาแฟก็มี
หนุ่มน้อยแล้วครับชื่ออย่างครับ
ชื่ออย่างรู้
ถึงน้องต้นเนาะ ฝั่งนี้มั้งครับชื่ออย่างครับ
ชื่อเล็กเจ้า
ชื่อเลขนะครับนี่ ฝั่งนี้แล้วครับผม
จีเอครับ
พี่เอนะครับ ขอบคุณครับ
ชื่อยุ้ยจ้า
คุณยุ้ยนะครับผมยินดีต้อนรับนะครับผม นี่อันนี้ก็เป็นการมาเยือนของ แขกมา มีติ้งกันเล็กๆน้อยๆนะฮะช่วงปีใหม่นะฮะ
ไปแล้วแม่
แล้วก็เด็กๆอู้กำลังสนุกสนานในการเล่นเต้นเลยนะครับเนาะ สวัสดีครับชื่ออย่างพ้องครับนี่
อันนี้มีตัง
มีตังสวัสดีครับมีตังไหนขอดูหน้าชัดๆหน่อยโอเคอ่ะเข้าไปเลย
โอ้โหเพื่อนขอเข้าไปก่อน
หนูชื่ออะไรครับ
โยเกิร์ตค่ะ
โยเกิ
อันนี้พี่กีตาร์
ร์ต หนูชื่ออะไรคะ
นี่
เราอะชื่ออะไร
ป้าเพียง
พอเพียงน้องพอเพียงจะมือหน่อย ไม่จับโอ้โหเสียดายเลยอะ นี่น้องโยเกิร์ตจับได้อันนี้ของพี่ชื่อ
กีตาร์ครับ
กีตาร์พี่กีตาร์นะครับโอเค ตีมือหน่อย ต้องอย่างนี้ดิ
อ้าว
<laughs> คนเดียวโอเค และนี่ครับปกป้องของเราทำอะไรอยู่ครับนี่ กินข้าวยังครับ กินข้าวยัง
กินแล้ว
กินแล้วกินกับยังครับ
กินกับหมูปิ้ง
หมูปิ้งโอเคจับมือหน่อยครับ นี่เดี๋ยวไปเล่นฟุตบอลด้วยกันเนาะ
พี่ก่อนส่งผมอย่าไปแล้วพี่ฟอนตัว
วันนี้หัวคุณต้อยจะได้นำดูนกกอมเมื่อกี้ได้ดูแล้วหรอคะ
ดูสมุนี
<laughs>
ภารกิจอัน เด็กน้อย อยู่ต่ำแถวนี้ก็พอตอนนี้ก็เด็กๆกำลังสนุกกับการอยู่เต้น
ครับ
ดู
ครับผม ฝั่งนี้ครับโอ้ฝั่งครัวนี่อย่างกินครับผม
ก๋วยเตี๋ยวค่ะ
ทำก๋วยเตี๋ยวนี่ เพิ่งไปซื้อก๋วยเตี๋ยวมานะครับ
ก๋วยเตี๋ยวแล้วสุโขทัย
สุโขทัยสูตรพิเศษสมุนไพร
นี่มาจะไม่เคยพลาดครับผม
นี่ครับ
นี่อย่างมาทุกปีครับผมนี่ครับแผนกครัวครับผม
ครับ
ของแท้ครับ
รับรองถ้าปีใหม่มานี่ได้กินแน่นอน
อันนี้แผนกบริโภค
<laughs> นี่ครับ
ก๋วยเตี๋ยวครับนี่ก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวอันนี้
นำเสนอเลยครับ
น้ำซุป น้ำซุปน้ำซุปน้ำซุป
นี่ครับ
โอ้พร้อมแล้วน้ำซุปพร้อมแล้ว
คุณยายครับสูตรสมุนไพร
สูตรสมุนไพร
ครับผม รับประกันความอร่อย
ก๋วยเตี๋ยวสุโขทัย นี่ครับและก็เป็นเครื่องเคียงเครื่องปรุง หมูลาบเรียบร้อย
เรียบร้อย
โอเคครับผม
สัมผัสบรรยากาศด้วยกันเด้อ
ขอบคุณครับนี่ ก็ ช่วงนี้ก็ ลานกางเต็นท์นะฮะดอนแม่ไม้ของเขาก็พยายามจะ อัปเกรดขึ้นเรื่อยๆครับเพราะว่าเขาอย่างที่บอกไว้ครับว่าเขาจะพัฒนาไปเรื่อยๆพร้อมกับนักท่องเที่ยวพร้อมกับการเปลี่ยนแปลงของหนองเล็งซ้ายซึ่งหัวหน้าวาราริศก็ได้ ตั้งเป้าไว้ว่า สถานที่แห่งนี้จะต้องเป็นที่ พี่น้องชาวบ้านอำเภอแม่ใจมาใจประโยชน์ร่วมกันแล้วก็มาช่วยกันเป็นเจ้าของดูแลรักษาให้ถึงรุ่นลูกรุ่นหลานให้ได้เหมือนที่สุดนะฮะก็จะพยายามหากิจกรรมอย่างต่างๆมาโดยเฉพาะ ในเรื่องของโครงการปลูกผักแลกป่าก็เป็นแห่งหนึ่งกิจกรรมสำคัญที่เขาได้ ตั้งใจไว้ว่าจะทำอย่างต่อเนื่องเพื่อสร้างป่าให้กับเขตทำลาตัวแล้วก็กิจกรรมดูนกครับศึกษาธรรมชาติโดยเฉพาะนกในหนองเล็งซ้ายนะซึ่ง หน้าที่โดยหลักแล้วของเขตทำลาสปาหนองเล็งซ้ายของหนองเล็งซ้ายก็จะดูแลในเรื่องของทรัพยากรธรรมชาติ ป่าไคร่หรือว่าอันเป็นทรัพยากรที่อยู่ในหนองนะฮะแล้วก็นกก็เป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญเหมือนกันนะฮะ แล้วก็หมู่แม่ๆวันนี้เขาก็ต้องขอขอบคุณหมู่แม่ๆกลุ่ม เกษตรปลอดภัยตัวนะฮะมาร่วมกิจกรรมกันนะฮะวันนี้ป้าเล็กก็มีหน้าที่เป็นแม่ครัวในการ ย่างปลาดุกให้เราตัวนะฮะ ส่วนหมู่ แม่ๆที่เหลือนะครับหมู่อันลีก็ทำตำส้มนะฮะทำตำส้มแล้วก็ปรับภูมิทัศน์กวาดใบม่งใบไม้อย่างเรียบร้อยนะฮะมีแม่คำก็ทำออก ป่าน้อยนะคุณแม่จันแดงนะครับ แล้วก็แม่คำมูล ก็ ได้มาช่วยเป็นลูกไม้ลูกมือกันนะฮะครูปู่ก็ทำเป็น ลูกมือในการเตรียมอุปกรณ์ส้มตำให้กับอัน หมู่แม่ตัวรวมทั้งพัชรินทีมงานของเคทำล่าถ้าจะได้ก็ต้องขอขอบคุณทุกๆคนที่มาร่วมกิจกรรมกันวันนี้ครับใน กิจกรรมส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ถ้าจะได้ก็เขาจะอัปเดตกิจกรรมของหมู่เขา คือติดตามในช่อง YouTube ของเขาเป็นระยะระยะครับผม ตอนนี้พักกินข้าวกันก่อนนะฮะ
บอกคือป้าเล็กแล้ว
ฮะ ครับเดี๋ยวบอกให้ครับ มัวแต่ถ่ายคลิปอยู่ <laughs>